ดีครับวันนี้มาเจอกับพี่กีต้าร์กันอีกแล้วนะครับ เราอยู่กันในเกมBoB Run นะครับ เดี๋ยวทำไมไม่ไปอ่ะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น นี่ครับเวลาจะกระโดดไม่ต้องอะไรครับอย่างเงี้ยแต่เวลาทำอย่างเงี้ยมันจะหมุนตัวได้นะคะทำให้เราไม่ โอ้ทำไมไม่ไป โอ้ ต้องใช้นิ้วนี้จริงใช่ไหมเนี่ย โอ้คราวนี้เนี่ย โอ้จะกระโดดได้แต่เดินไม่ได้โอ้ โอ้ ตอนนี้พี่มาถึงเลเวลที่24แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันอีก ไม่กี่วันนะครับจะสร้างด่านแล้วจะสร้างด่านเสร็จแล้วชื่อว่าน่ากลัวปะทะมาด พี่ไม่ได้ตั้งพี่ตั้งชื่อมั่วนี่แหละ โอ้ระวังนะด้วย แต่เราเกมนี้ระวังเป็นอย่างมากเลยนะครับ ขนาดพี่ยังกลัวนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมไม่ไปเนี่ย ระวังโอ้โหไม่ไปคราวนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้วโอ้ จะหนึ่ง เรื่องเกี่ยงเขาก็ไม่ไปแถมยังให้เรามาแพ้อีกต่างหากโอ้ยพี่กีต้าร์จะเล่นไหวไหมเนี่ย เกิดอะไรเกิดขึ้นกับโทรศัพท์พี่กีต้าร์ก็ไม่รู้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ไม่ไปอ่ะ โอ้ รู้ว่านิ้วชี้ไม่ได้ก็ไม่รู้ ผม พี่ว่าต้องใช้นิ้วโป้ง เนี่ยพี่จะเก็บอันนี้ให้ครบเพชร ถ้ารู้ว่าคืออะไรใครเคยเห็นก็เม้นบอกด้วยนะครับ ผมความคิดเห็น เขาไม่โอ้นึกว่าตาย เพชรหรือทองก็ไม่รู้ พี่ไม่เคยเห็นในชีวิตจริง แล้วร้อยเก็บเก็บเก็บโอ้ เดี๋ยวนี้จะยากมากเลย คราวนี้ความกวนมาแล้ว นะครับ โอ้พี่ตายพี่ตาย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 โอ้ ออก เกมนี้มันยากกว่าเกม BoB Swirl นะครับ BoB Swirl หรือว่า BoB Swirl ก็ไม่รู้ อันนี้ BoB Run นะครับ BoB Run เดี๋ยวพี่จะมาสอนเล่นด่านแรกก่อนเลย เนี่ย เอาแนวนอนหรือว่าแนวตั้งก็ได้พี่เลือกแนวตั้ง เนี่ยมันจะสอนนี่ ด่านล่างก็จะสอนนะคะเนี่ย เวลาจะกระโดด เนี่ยกดเอานะครับ เนี่ยครับหมุนตัว ถ้าใครเคยเล่นเกมมาริโออีกแบบนึงอ่ะไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่ะ ก็คงจะรู้ว่าอันนี้มันเหมือนมาก นี่ไงไม่รู้ว่าอะไรอ่ะพลังอะไรก็ไม่รู้น้ำยาอะไรก็ไม่รู้ พี่กีต้าร์ไม่รู้จริงๆอ่ะ เก็บให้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  มันจะมีเลเวลที่ยากอยู่นะคะมันจะยากขึ้นเรื่อยๆ พี่ว่าเกมนี้ยากกว่าเกมบอสนะครับ บอสเวิลด์ เนี่ยเวลาโดนเนี่ย ยิ่งกระโดดที่สูงเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เงินเยอะเท่านั้น เรียบร้อย รู้สึกว่าชนะแล้วผมพี่มันจะค้าง ออกไป หน่อย หนึ่งมันจะมีหลายด่านมากเลยอ่ะ แต่พี่เพิ่งโหลดไม่กี่วันก็เลยเล่นได้แค่นี้ โอ้ โหมาถึงก็แพ้เลย ทำไมเสียงเหมือนมาริโอจริงๆเลย โอ้ โอ้ ทำไมกดไม่ได้ โอ้ยนี่แหละ เป็นแบบนี้ทุกทีแหละ กูไม่เกาะไม่เกาะ ระวังตรงนี้ด้วยมันอันตรายอ่ะพี่เกือบโดนไปแล้ว ได้โปรดได้โปรดได้โปรดผ่านสักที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  ไม่เอาเงินไม่เอาเงินจะเอาเพชร นี่จะ ตั้งใจเล่นให้มาก โอ้ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน นะคะพี่กีต้าร์ขอตัวลาไปก่อน แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวอีก5 วันพี่จะสร้างแมปน่ากลัวปะทะมาก นะแต่ไม่ทำคลิปหรอกเล่นเองแล้วกัน นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน นะครับ